เป็นกว่าผู้หญิงอยู่ เป็นไงบ้างตัวนี้ นี่หนึ่งตัว ลงยังเนี่ย ยังเหรอ อ่ะมาลงตัวนี้หน่อย อันนี้ใส่ลูกแก้วไปแล้ว สั่งเข้าไป4ตัวแต่เขาแถม อุ้ยสวย สวยมากดูดิ ไอ้สั่งเข้าไป4ตัวเขาก็แถมมาตั้ง3ตัว เออ สวยจริง แถม สวยมาก สวยมาก อ่ะ ตัวนี้ลง ตัวนี้สีอะไร เมื่อกี้สีอะไรไม่รู้อะ สีแดงเหรอ มาดูตัวนี้สีอะไร อันนี้มันไม่เรียบ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น
อืม
มันไม่สวย ถุงทิ้งข้างล่างค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บ เอาถุงออกไปก่อน เอาลงไป เดี๋ยวจะได้มีพื้นที่วาง ตัวนี้สีอะไร มันถุง เนี่ยมันเห็นมันจะไม่ชัดหรอก เพราะว่าเนี่ยดู ขวดมันขุ่นนี่สวยไหม ตัวนี้ เดี๋ยวให้ไปหาซื้อกัน พลาสติกใสก็ได้ เป็นแก้วไม่ค่อยไหวหรอก เพราะว่า เดี๋ยวทำแตกหมด นี่ ตัวนี้สวย นี่ชอบมาก ตัวนี้ตอนที่เจ้เขาโชว์เนี่ย มันจะออกเหลืองนะ แต่ตอนนี้มันก็จะซีดหน่อย เพราะว่ามันเพิ่งออกมาจากถุง เนี่ย สวยมาก ไม่ ให้อุณหภูมิเท่ากันก่อน เจ้าของเขาโทรมาทันทีเลย ไม่ต้องห่วง โอ้สวยมาก สวยมาก เอามาอีกค่ะ เอามาอีก ได้กี่ตัว หมดแล้วเหรอ
เบิดแล้วอืม
อันนี้มองไม่เห็นเลยดูสิ
ขวดบ่งาม
ไม่เป็นไรชั่วคราว เดี๋ยววิ่งไปซื้อแป๊บเดียวไม่ไกล อันนี้สีอะไรอ่ะ เอ้ยนี่เหมือนกันเลย อันนี้เป็นคู่แฝดเขาให้มาเป็นคู่แฝด อันนี้สีเหลือง เหลืองออก เออ สวยสวยสวย ใช้ได้เลย มีแล้วมีที่เก็บแล้ว อันนี้สีอะไรนะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นจริงๆ7ตัว นี่ อันนี้แหละสวยสุด ใส่ลูกแก้วเข้าไปด้วยอีกต่างหาก กลัวไม่สวย นี่ เดี๋ยวไปหา มันอยู่ที่ไหนล่ะ ทำของฟรีมีไหม <laughs> ไม่อยากซื้อ ไปหาเก็บเอา อันนี้ นี่ อันนี้สวยเนาะ อันนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยชอบ จริงๆอะชอบสีเหลืองเนี่ย ลืมให้เอาสีเหลืองใส่ในไอ้นี่แทนมันจะได้เห็นชัดๆ นี่ ยังซีดอยู่ ชอบที่หางมันไอ้นี่ ชอบที่หางมัน ลำแพน นี่ อันนี้สวยนะ นี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย มองไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็ไม่ธรรมดา โอเค ปิดจ็อบ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์มีคนเฝ้าร้านให้ เดี๋ยวจะไปหาซื้อ ดู อันนี้สี สวย ถูกใจ ถูกใจ สีแดง อันนี้มองไม่เห็น โอเคเลย ถูกใจทุกตัว ถูกใจทุกตัว เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเจ้าเหมียวไง เนี่ย เหมียวนอนคอยแล้ว แอด <laughs> มันนอนคอยแล้วนี่ไหม หนึ่ง ไปอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง นู่น มาแล้วหนุนอีกตัวหนึ่ง มันไม่แคล้วจะได้เลี้ยงนะ ตัวเนี้ย เนี่ย วุ่นวายจังเลย ก็เลี้ยงแต่แบบนี้แหละ ไม่ได้อยากเลี้ยงเลย แต่เธอก็มาเหลือเกิน มาแล้วก็เลยต้องได้จับเนี่ยเห็นไหม มาแล้วก็ต้องได้จับ จับไปฉีดยงฉีดยา โอ้ย เดือดร้อนกระเป๋า